จ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จอะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะ อะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะดูเงินรางวัลรวมครับพระเจ้าจอร์จ ดูเงินรางวัลรวมครับพระเจ้าจอร์จโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับรอบนี้แตกมาเกือบครึ่งแสนนะฮะ เกือบครึ่งแสนนะครับทุกคนโอ้โหแสน
เตือน วิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกและความบันเทิง อาจมีเนื้อหาและคำพูดที่ไม่เหมาะสม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ กราบสวัสดีด้วยนะครับผมกราบสวัสดีด้วยนะครับวันนี้อยู่กับเกมมาจองนะครับมา เออ เบ็ดทุนหกสิบบาทนะครับทุนหกสิบบาทนะครับพ่อแม่พี่น้องนะ เออทุนเราหกสิบบาทนะครับวันนี้นะฮะ เดี๋ยวเราจะปั้นแบบให้สุดกำลังเลยแล้วกันนะครับเอออย่าลืมกดไลค์นะครับกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับผมมาเริ่มมาเลยนะครับเบ็ดละสี่บาทนะครับหมุนกันไปเรื่อยๆนะครับโอ้โหมา มาแล้วฮะมาแล้วฮะตอนนี้ทุนหกสิบบาทนะครับผม มายังเงียบอยู่โอ้โหมาแล้วครับสามบาท มาโอ้โห ศูนย์จุดหก ไหลไปสิบบาทไหลไปอีกไหมไหลมาอีกหนึ่ง มาอีกสามสิบสี่ครับมา ไหลมาอีกหนึ่งร้อยยี่สิบโอ้โห มาแล้วนะครับมาแล้วนะฮะ มาแล้วนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมาแล้วนะครับ โอ้โหมาอีกห้าบาทมาอีกหกบาทจ้ะ มาอีกจ้ะมากันเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้โหมาอีกจ้ะ มาอีกสิบสองนะครับตอนนี้มาอีกเก้าบาทโอ้โห combo ต่อเนื่อง combo ต่อเนื่องพ่อแม่พี่น้อง พ่อแม่พี่น้อง combo ต่อเนื่องนะจ๊ะ combo ต่อเนื่องนะจ๊ะพ่อแม่พี่น้องนะจ๊ะมาแล้วนะครับตอนนี้สองร้อยแปดสิบบาทนะครับขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเลยแล้วกันนะฮะ จากสี่เป็นแปดนะครับจากสี่เป็นแปดนะ trick เล็กๆน้อยๆนะครับจากเรานี่ครับผม โอ้โห trick เล็กๆน้อยๆจากเรานี่ครับ free game มาเรียบร้อยฮะ free game มาเรียบร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้องจัดมา จัดมาพ่อแม่พี่น้องจัดมาหมุนนะครับไป ไปหมุนแล้วก็หมุนนะครับจัดไปหมุนแล้วก็หมุน ยังเงียบเหงาอยู่ ยังเงียบเหงาอยู่มาแล้วครับสี่บาทมา combo มาอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองบาทนะครับ มาอีก หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า มาอีกเจ็ดสิบสอง โอ้โห มาแล้วนะครับเงินรางวัลก้อนโตนะฮะ มาแล้วจ้ะมาแล้วนะครับเงินรางวัลก้อนโตเรามาแล้วนะครับ โอ้โห มาแล้วครับตอนนี้เงินรางวัลรวมอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เกือบ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับรอบสุดท้ายว่าไง โอ้โหจบแล้วนะครับเงินรางวัลรวมเราได้เท่าไหร่นะฮะ
หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเลย เออขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเลยนะครับนะครับ bet ละสี่สิบบาทจัดไปวัยรุ่นโอ้โห bet ละสี่สิบบาทเข้าฟรีครับพี่น้อง bet ละสี่สิบบาทเข้าฟรีครับพี่น้องแบบนี้ก็หวานแหววดีครับ แบบนี้ก็หวานแหววดีครับมาหมุนไปยี่สิบสี่บาทแตกไหมอีกร้อยยี่สิบแปดสวย combo ต่อเนื่องเปล่ามาอีกร้อยห้าสิบเก้าเอ้ยร้อยห้าสิบหก โอ้โหยังเงียบอยู่นะครับได้มาสามร้อยนะครับ bet ละสี่สิบ มาต่อไหม มาต่อไหมสิบหก มาต่อไหมสามร้อยแปดสิบสี่ อีกยี่สิบสี่สวยๆ อีกสี่พันแปดโอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยแขก อีกสี่พันเก้าโอ้โห มาอีกสองพันแปด โอ้โห มาอีกหนึ่งพันหนึ่งมาอีกหนึ่งพันโอ้โหมาแล้วฮะจังหวะนี้มาแล้วฮะมาอีกพันแปดฮะ คอมโบอย่างต่อเนื่องนะครับมาอีกแปดร้อยนะครับพ่อแม่พี่น้อง โอ้โหพระเจ้าจอร์จกล้วยแขกนะฮะ เกมนี้นะครับผมไม่แนะนำสำหรับเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเด็ดขาดเลยนะครับผม เออส่วนใครชอบก็ตามมาได้เลยนะครับลิงก์ใต้คอมเมนต์นะฮะเดี๋ยวปักลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะจังหวะนี้นะ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะจ๊ะ มาอย่างต่อเนื่องนะครับผมมาอย่างต่อเนื่องนะจ๊ะ วัยรุ่นทุกคนนะครับ โอ้โหเป็นละสี่สิบบาทนะฮะรอบสุดท้ายว่าไง มาอีกร้อยยี่สิบบาท มาอีกหนึ่งพันสามไป มาอีกหนึ่งร้อยสี่สิบสี่จัดไปสวยๆหรือเปล่าโอ้โหเงินรางวัลก้อนโตมาแล้วนะครับแจ็คพอตมาจัดนะฮะ แจ็คพอตมาจัดนะครับโอ้โหดูเงินรางวัลรวมเฮ้ยยังเหลืออีกหนึ่งรอบนี่ว่าเหลืออีกหนึ่งรอบนี่ว่า เหลืออีกหนึ่งรอบโอ้โหแล้วดูเงินรางวัลรวมครับพ่อแม่พี่น้อง ดูเงินรางวัลรวมครับจังหวะนี้นะฮะ เออดูเงินรางวัลรวมนะครับขออนุญาตปรับ bet เป็น bet ละสี่ร้อยเลยแล้วกันนะฮะจากทุนหกสิบบาทโอ้โห เข้าฟรีอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไม่น่าเชื่อนะครับ หมุนรอบเดียวเข้าฟรี bet สี่สิบก็เข้าฟรี bet สี่ร้อยก็เข้าฟรี อะไรจะขนาดนั้นนะฮะ โอ้โหมาแล้วหกร้อยสี่สิบครับ มาอีกเจ็ดร้อยยี่โอ้โหอะไรจะขนาดนั้น อะไรจะขนาดนั้นอีหนูมาจองเวสองนะครับเกมนี้ มาจองเวสองนะครับ สี่พันหนึ่ง มาอีกเก้าร้อยหกสิบโอ้โหมาแล้วฮะ มาแล้วฮะตอนนี้ยอดรวมอยู่ที่ หกพัน แล้วนะครับผม อยู่ที่ หกพัน แล้วนะครับสามร้อยหกสิบ มาอีกสองร้อยสี่สิบโอ้โหอะไรจะขนาดนั้นจ๊ะ อะไรจะขนาดนั้นจ๊ะอีหนู โอ้โหวันนี้น่าจะมีแตกแสนนะครับวันนี้น่าจะมีแตกแสนนะทุกคนนะ แตกแสนมีให้เห็นนะฮะ สามพันโอ้โห ไม่หกร้อย มากันเรื่อยๆนะครับจังหวะนี้มากันเรื่อยๆนะครับ แตกแสนต้องมีให้เห็นแน่นอนนะครับวันนี้ เออแตกแสนต้องมีให้นอนให้เห็นแน่นอนมาอีกหนึ่งพันเก้านะครับ มาอีกสี่ร้อยแปดสิบ มาอีกหกร้อย มาอีกไหมโอ้โห ไม่ไหลนะจ๊ะ ไม่ไหลนะจ๊ะโอ้โหถือว่าสุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับจังหวะนี้เงินรางวัลรวมนะฮะ อยู่ที่หนึ่งพันหนึ่งหมื่นสี่ร้อย หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อยนี่ครับโอ้โห สุดมากเลยนะพ่อแม่พี่น้องนะ ถือว่าสุดเอาเรื่องอยู่นะครับเกมนี้ไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดนะครับไม่แนะนำเลยนะจ๊ะ เออ ให้มากกว่าสิบแปดแล้วค่อยมาเล่นนะจ๊ะหนูนะ โอ้โหมาอีกแล้วครับ free game free game มาอีกแล้วนะครับอะไรมันจะเข้าบ่อยขนาดนั้นนะจ๊ะ อะไรมันจะเข้าบ่อยขนาดนั้นนะจ๊ะอีหนู โอ้โห การเข้าแต่ละรอบนี้แตกรอบละหมื่นนะครับไม่มีต่ำกว่าหมื่นแน่นอน นะครับไม่มีต่ำกว่าหมื่นแน่นอนนะจ๊ะอีหนูนะ มาแล้วครับมาแล้วฮะสองร้อยบาทมาแล้วฮะ มาอีกห้าพันเจ็ดครับมาแล้วฮะ มาอีกสามร้อยหกสิบมาครับ มาอีกหกร้อย โอ้โห เจ็ดพันแปดครับจังหวะนี้จังหวะเดียวนะฮะ จังหวะนี้จังหวะเดียว เจ็ดพันแปด ครับมาอีก หนึ่งพันเจ็ด โอ้โห free game เข้านะฮะ free game เข้าไหมไม่เข้านะครับไม่เข้าต้องสามตัวนะจ๊ะ ต้องสามตัวนะจ๊ะไม่เก้าร้อยหกสิบ มาอีก แปดพันหก โอ้โห พระเจ้าจอร์จกล้วยแขกมาอีก แปดพันหก มาอีก หนึ่งหมื่นแปด พัน มาอีก สองพัน โอ้โหพระเจ้าจอร์จพระเจ้าจอร์จอะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะ อะไรจะขนาดนั้นนะจ๊ะดูเงินรางวัลรวมครับพระเจ้าจอร์จ ดูเงินรางวัลรวมครับพระเจ้าจอร์จโอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับผม โอ้โห สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับ โอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับรอบนี้แตกมาเกือบครึ่งแสนนะฮะ เกือบครึ่งแสนนะครับทุกคนโอ้โหแสนหรือเปล่า แสนหรือเปล่ามาแล้วครับแสนแล้วนะฮะ สองหมื่นหก มาแล้วฮะ โอ้โห สุดจัดนะครับจังหวะนี้โอ้โห ทุกคนนะครับวันนี้นะครับใครที่ดูคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับอย่าลืมนะฮะไปตามมาจองกันเลยนะฮะลองเอาทริคเล็กๆน้อยๆจากผมไปใช้ดูได้นะครับ เออลองเอาทริคเล็กๆน้อยๆจากผมไปใช้ดูได้นะครับไปตามมาจองกันเลยนะฮะ ไปตามมาจองกันเลยนะครับจังหวะนี้นะครับผมบอกเลยนะว่าเอาเรื่องเหมือนกันนะครับ แสนสามนะครับจังหวะเดียวนะครับคอมโบเดียวแสนสามขออนุญาตปรับ bet เพิ่มเลยแล้วกันนะฮะมา bet ละพันเลยแล้วกันนะครับทุกคน แสนสามนะครับจังหวะเดียวนะครับแสนสามนะครับอุ้ยฟรีตกมาอีกหนึ่งตัวได้ไหมขออีกหนึ่งตัวโอ้โหเรียบร้อยครับมาอีกแล้วนะครับ มาอีกแล้วนะครับโอ้โหสุดจัดนะครับฟรีเข้าบ่อยจัดนะพ่อแม่พี่น้องนะ bet ละหนึ่งพันของเรามาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับจ้ะมาแล้วนะจ๊ะ มาแล้วนะจ๊ะหกร้อย มาอีกสี่ร้อยนะจ๊ะ มาอีกหกร้อยนะจ๊ะ โอ้โหยังเงียบอยู่ไม่เป็นไร ยังเงียบอยู่ไม่เป็นไรนะจ๊ะยังเงียบอยู่ไม่เป็นไรนะครับ หนึ่งพัน บาทมา มาอีกแปดร้อยจ้ะ โอ้โหยังเงียบยังเงียบ ยังเงียบเหลืออีกห้ารอบสุดท้ายนะครับ อีกห้ารอบสุดท้ายนะครับมา มา มาเก้าร้อย มาสามหมื่นหก มาอีกสองแสนหนึ่งโอ้โห โอ้ โอ้ชิต โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะครับมาจองเวสองนะครับ อะไรจะขนาดนั้นนะครับทุกคน โอ้โหเงินรางวัลรวมตอนนี้นะครับดู ดูครับสามแสนหกนะครับพระเจ้าจอร์จกล้วยแขกนะฮะ สุดจัดประหลัดบอกเลยนะครับครึ่งล้านนะครับทุกคน ครึ่งล้านนะครับ โอ้โห ครึ่งล้านนะครับทุกคนนะ ครึ่งล้านนะครับ อะไรจะเกิดก็ต้องเกิดวินาทีนี้นะครับ โอ้โหดูเงินรางวัลรวมนะครับดูเงินรางวัลรวมนะฮะ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์นะฮะกดสับตะไคร้และกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ เอออย่าลืมนะครับคลิปวิดีโอนี้ผมไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีเข้ามาเล่นนะครับก่อนอื่นผมขออนุญาตไปก่อนนะครับสวัสดีครับ